เพื่อนๆคะใครมีปัญหา ร่องแก้มร่องน้ำหมากบ้างคะวันนี้โปรจิ๊บมีวิธีแก้นะคะสาเหตุของร่องแก้มเกิดจากอายุที่มากขึ้นค่ะมันจึงทำให้ผิวบริเวณร่องแก้มเนี่ยมันมีความลึก พับลงไปนะคะบางคนจะพับแบบเป็นเส้นแบบนี้เลยนะคะวิธีการแก้คือโปรจิ๊บแนะนำนะคะว่าให้ใช้ครีมสเต็มเซลล์ในการนวดนะคะ ตัวนี้น้องเขาจะเป็นครีมสูตรยกกระชับลดริ้วรอยได้ดีทาลงไปตรงบริเวณร่องแก้มนะคะทาครีมสเต็มเซลล์ลงไปที่ร่องแก้มค่ะแล้วเราใช้เทคนิคการนวดนะคะถ้าเราจะนวดนะคะหน้าฝั่งซ้ายเราใช้มือฝั่งซ้ายนวดเราดึงให้ตึงก่อนนะคะ แล้วใช้มะเงกในการกลิ้งลงไป แล้วนวด ทำทั้งหมด5รอบหมุนเป็นรูปวงกลมวงรีนะคะ รอบที่3รอบที่4รอบที่5ค่ะ พอครบ5รอบเสร็จแล้วค่ะให้เราใช้กำปั้น วางลงไปที่ตรงร่องแก้มแล้วลูดดันยกขึ้น1 2 3 4 5กดค้างทิ้งไว้นะคะที่บริเวณแนวตามลายกล้ามเนื้อเฉียง45องศานะคะ ปล่อยเห็นไหมคะเพื่อนๆดูเนี่ยเรานับเป็น1เซตให้เราทำแบบเนี้ย3เซตนะคะร่องแก้มจะดูตึงขึ้นถ้าใครที่อยากจะใช้ครีมสเต็มเซลล์ในการนวดนะคะโปรจิ๊บจะมีคลิปสอนนวดหน้าส่งไปให้นวดตามด้วยทั้งหมด3คลิปนะคะใช้มะเงกในการใช้มือกลิ้งแบบนี้ค่ะ แล้วลูดลงไปทำทั้งหมด5รอบค่ะ การนวดจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเรากล้ามเนื้อตรงผิวบริเวณร่องแก้มมีความตึงกระชับนะคะนวดทั้งหมด5รอบค่ะรอบสุดท้าย แล้วเราใช้กำปั้นนะคะลูด1 2ลูดทั้งหมด5รอบค่ะ กดเห็นไหมคะเพื่อนๆดูหน้าหรือร่องแก้มมันก็จะดูตึงขึ้นกระชับขึ้นเลยนะคะ ครีมพร้อมคลิปสอนนะคะสนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะตัวนี้ตึงกระชับค่ะ